วันนี้ถล่มหนักเตือน สิบเก้า จังหวัดรับมือฝน วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เข้าปกคลุมบริเวณประเทศลาวแล้ว ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย สำหรับความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง และภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศาเซลเซียส และบริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ประเทศไทยและกรุงเทพมหานคร มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันปานกลาง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังปานกลาง ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร นครราชสีมา ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่ สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วน โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ